การแก้ปัญหาโดยใช้การคิดเชิงออกแบบ การคิดเชิงออกแบบคืออะไร ใช้ในการแก้ปัญหาได้อย่างไร การคิดเชิงออกแบบ Design Thinking หรือกระบวนการคิดเชิงออกแบบ Design Thinking Process เป็นกระบวนการในการแก้ปัญหาที่ผู้แก้ปัญหาใช้เป็นกรอบหรือขั้นตอนในการดำเนินงานอย่างสร้างสรรค์ ปัจจุบันองค์กรหลายแห่งได้อธิบายเกี่ยวกับการคิดเชิงออกแบบ ซึ่งอาจมีรายละเอียดที่แตกต่างกันบ้าง แต่อย่างไรก็ตามจะมีจุดเด่นร่วมกันคือ เป็นการทำความเข้าใจกับปัญหาอย่างลึกซึ้ง ยึดผู้ใช้เป็นศูนย์กลาง และเป็นกระบวนการที่มีการทำซ้ำ ผู้แก้ปัญหาหรือผู้พัฒนาเทคโนโลยีโดยใช้การคิดเชิงออกแบบ จึงสามารถค้นหาความต้องการที่แท้จริงของผู้ใช้ได้ การคิดเชิงออกแบบอาจแบ่งได้เป็น สาม ขั้นตอน ได้แก่ หนึ่ง การระบุและตีความปัญหา สอง การพัฒนาแนวคิด และ สาม การสร้างแนวทางการแก้ปัญหา การระบุและตีความปัญหาเป็นการระบุปัญหาและทำความเข้าใจกับปัญหาอย่างลึกซึ้ง ประกอบด้วย การหาสาเหตุสาระสำคัญของปัญหา การวิเคราะห์ผู้ใช้ การรวบรวมข้อมูลและความรู้ที่จำเป็น และการทำความเข้าใจประสบการณ์ของผู้ใช้ หรือผู้เกี่ยวข้องกับปัญหา การพัฒนาแนวคิดและการสร้างแนวทางการแก้ปัญหา การพัฒนาแนวคิดเป็นการหาแนวทางการแก้ปัญหา และการสร้างแนวทางการแก้ปัญหา เป็นการนำแนวทางการแก้ปัญหานั้น มาสร้างต้นแบบและทดสอบกับผู้ใช้ ประกอบด้วยขั้นตอนย่อยๆ ได้แก่ การพิจารณาหน้าที่และองค์ประกอบ การตัดสินใจเลือกข้อมูลความรู้ การสร้างต้นแบบและการทดสอบ การนำผลและข้อมูลย้อนกลับมาปรับปรุง ตัวอย่างการแก้ปัญหาโดยใช้การคิดเชิงออกแบบในการทำฟาร์มผักของเกษตรกร โดยนักเรียนกลุ่มหนึ่งที่ต้องการแก้ปัญหาให้เกษตรกรในพื้นที่ เริ่มจากการที่นักเรียนไปสำรวจ สังเกต และสัมภาษณ์เกษตรกรและผู้บริโภค รวมทั้งวิเคราะห์สถานการณ์ปัญหา ความต้องการ หรือความคับข้องใจของเกษตรกรและผู้บริโภค เพื่อให้ทราบปัญหาและความต้องการที่แท้จริง ปัจจุบันประสบปัญหาอะไรบ้างคะ
มีต้นทุนสูง ปัญหาเรื่องน้ำและโรคในพืช และผลผลิตขายไม่ได้ราคา
อยากปรับปรุงสิ่งใดในฟาร์มบ้างคะ
อยากลดต้นทุนค่าจ้างแรงงานและเพิ่มผลผลิตครับ นอกจากนี้อยากให้ขายผักได้ราคาสูงกว่านี้ด้วย
ใครคือลูกค้าเป้าหมายของฟาร์มนี้คะ
คนทั่วไปที่ชอบทานอาหารเพื่อสุขภาพครับ
จากนั้นนักเรียนได้ไปสัมภาษณ์ผู้บริโภคที่ชอบทานอาหารเพื่อสุขภาพ ปกติชอบทานอาหารประเภทไหนคะ ชอบทานพืชผัก ผลไม้อินทรีย์ หรือปลอดสารพิษค่ะ ที่ชอบมากก็มี red oak green oak กะหล่ำปลี มะเขือเทศเชอรี่ พืชผักผลไม้อินทรีย์ หรือปลอดสารพิษสำคัญอย่างไรคะ กินแล้วสุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บป่วย เศษอาหารไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมค่ะ
ไ
นักเรียนนำข้อมูลมาวิเคราะห์และพบว่า ต้นทุนส่วนใหญ่มาจากค่าจ้างแรงงาน ประกอบกับมีปัญหาเรื่องการให้น้ำไม่สม่ำเสมอ เนื่องจากสภาพอากาศที่ไม่แน่นอน และมีแมลงรบกวนมาก ทำให้ได้ผลผลิตต่ำ และผลผลิตก็ขายได้ราคาต่ำเนื่องจากไม่มีคุณภาพ นักเรียนจึงสรุปว่าจะต้องปรับกระบวนการปลูกผักใหม่ และเลือกปลูกผักที่เป็นที่ต้องการของกลุ่มผู้รักสุขภาพ การพัฒนาแนวคิด นักเรียนสืบค้น รวบรวมและวิเคราะห์ข้อมูล เพื่อหาแนวทางการแก้ปัญหา จากนั้นประเมินผลและตัดสินเลือกแนวทางการแก้ปัญหาที่เหมาะสมที่สุด จากข้อมูลพบว่ามีแนวทางหนึ่งที่น่าสนใจคือ การปลูกผักแบบฟาร์มอัจฉริยะ นักเรียนจึงรวบรวมข้อมูลเพิ่มเติม โดยการปรึกษาเกษตรกรทำฟาร์มอัจฉริยะในเรื่อง การบริหารจัดการฟาร์ม การสำรวจสภาพแวดล้อม สภาพภูมิอากาศ การเก็บเกี่ยวและการเก็บรักษาผลผลิต ในฟาร์มอัจฉริยะใช้ระบบอัตโนมัติใดบ้างคะ
มีหลายระบบที่นิยมใช้ครับ เช่น ระบบอัตโนมัติในการรดน้ำ ให้ปุ๋ย และสารกำจัดศัตรูพืช
นอกจากนี้ยังต้องวิเคราะห์ จุดคุ้มทุน วิเคราะห์ผู้บริโภคและตลาดโดยการสำรวจชุมชนโดยรอบ จากการวิเคราะห์ข้อมูลพบว่าการปลูกผักแบบฟาร์มอัจฉริยะน่าจะแก้ปัญหาของเกษตรกรได้ จึงตัดสินใจเลือกแนวทางนี้ และเลือกปลูกผักสี่ชนิด คือ Red Oak Green Oak กะหล่ำปลี และมะเขือเทศเชอรี่ การสร้างแนวทางการแก้ปัญหา นักเรียนร่วมกับเกษตรกรสร้างแนวทางการแก้ปัญหา โดยการออกแบบและสร้างต้นแบบฟาร์มอัจฉริยะขนาดเล็ก ประกอบด้วย ระบบอัตโนมัติในการรดน้ำ ให้ปุ๋ย และสารกำจัดศัตรูพืชในโรงเรือน และทดสอบระบบทั้งหมดในสภาพแวดล้อมจริง ภายใต้สถานการณ์ บริบท เงื่อนไข ข้อจำกัด และผลกระทบ โดยกำหนดเกณฑ์ในการประเมินประสิทธิภาพของวิธีการแก้ปัญหาให้สอดคล้องกับหน้าที่ ความต้องการ และเป้าหมายของการแก้ปัญหาที่กำหนดไว้ จากนั้นเก็บรวบรวมผลที่ได้จากการทดสอบ รวมทั้งข้อมูลย้อนกลับ เพื่อนำไปปรับปรุงแก้ไขรายละเอียดในขั้นตอนก่อนหน้าได้ ผลการทดสอบต้นแบบพบว่ายังต้องปรับปรุงอีกหลายจุด เช่น ระยะเวลาของการให้น้ำ ระยะห่างระหว่างหลุมปลูก นอกจากนี้นักเรียนยังได้นำผักที่ทดลองปลูกได้ ไปทดสอบกับผู้บริโภคและเก็บข้อมูล พบว่ายังมีบางประเด็นที่ต้องปรับปรุง นักเรียนและเกษตรกรจึงนำผลจากการทดสอบมาปรับปรุง แก้ไข ซ้ำหลายๆรอบ จนสามารถแก้ปัญหาของเกษตรกร ทำให้ต้นทุนการผลิตลดลง ผลผลิตและราคาขายสูงขึ้นได้ การสร้างต้นแบบอย่างรวดเร็ว สิ่งที่สำคัญอีกประการหนึ่งของกระบวนการคิดเชิงออกแบบ คือการสร้างต้นแบบอย่างรวดเร็ว เพื่อนำไปทดสอบกับกลุ่มเป้าหมาย การสร้างต้นแบบที่เป็นวิธีการในการแก้ปัญหาอย่างรวดเร็ว โดยใช้วัสดุที่หาได้ง่าย ตัวอย่างเช่น การพัฒนาแอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือ เพื่อให้สามารถนำข้อมูลจากการทดสอบมาปรับปรุงและแก้ไขซ้ำไปมา จนได้ผลลัพธ์ที่ตอบโจทย์ที่ดีที่สุด หากแนวทางแก้ปัญหานี้ไม่สามารถดำเนินการจนแก้ปัญหาได้ อาจจะต้องกลับไปที่การพิจารณาแนวทางการแก้ปัญหาใหม่อีกรอบ ตัวอย่างผลลัพธ์อื่นของการแก้ปัญหาโดยใช้การคิดเชิงออกแบบ เสื้อของนักปั่นจักรยานที่มีกระเป๋าใส่ห่ออาหาร ถ้วยตวงที่สามารถมองเห็นปริมาตรด้านในถ้วย ห้องฉายรังสีที่มีบรรยากาศใต้ทะเลสำหรับผู้ป่วยเด็ก การซื้ออาหารแบบ drive thru หรือผ่านแอปพลิเคชัน ผลลัพธ์ที่ได้อาจเป็นการสร้างประสบการณ์ใหม่ๆให้แก่ผู้ใช้ เช่น Airbnb โดย host หรือเจ้าของบ้านให้นักท่องเที่ยวเช่าที่พัก พร้อมเสนอกิจกรรมพิเศษต่างๆ ที่จะสร้างประสบการณ์และความประทับใจไม่รู้ลืมแก่ผู้มาเยือน การแก้ปัญหาโดยใช้การคิดเชิงออกแบบ นอกจากช่วยแก้ปัญหาได้ตรงกับความต้องการของผู้ใช้แล้ว ยังช่วยลดเวลา ลดค่าใช้จ่ายในการแก้ปัญหา และสามารถใช้ในการสร้างนวัตกรรม หรือโมเดลทางธุรกิจใหม่ๆ โดยผู้แก้ปัญหาต้องใช้ความรู้พื้นฐานในหลายๆ ด้าน เช่น วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยี และใช้ทักษะในการปฏิบัติงานการสื่อสาร การคิดเชิงระบบ การคิดสร้างสรรค์ การคิดอย่างมีวิจารณญาณ การทำงานร่วมกับผู้อื่น มีคุณธรรมจริยธรรม คำนึงถึงข้อบังคับทางกฎหมาย และแก้ปัญหาโดยไม่ละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาของผู้อื่น